การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนปริศนาร้าย คลิปหลุดริษยา หลังจากที่มินหรือมนฤดี แฝดผู้น้องของฉันย้ายไปเรียนที่ high school แห่งหนึ่ง เธอไปร่วมงานปาร์ตี้ของเพื่อนๆ มันเป็นปาร์ตี้ที่ค่อนข้างจะล่อแหลม แน่นอนว่าเธอพลาดพลั้งไปมีอะไรกับคนแปลกหน้าในงาน แต่เรื่องนี้ตั้งหากใครคือมือดีที่แอบถ่ายคลิปเธอมาปล่อย มิน มินอย่าซึมแบบนี้ มินไม่ยอมพูดอะไรเลย มาเกือบเดือนแล้วนะ ใจเย็นๆนะคะ คุณลีลดา จิตใจคุณมนฤดี เธอกระทบกระเทือนหนักมาก ฉันเข้าใจค่ะ คุณพยาบาล มิน ฟังพี่นะ พี่จะเอาตัวคนผิดมาลงโทษให้ได้ ถ้าถึงวันนั้น พี่ขอให้มินกลับมาสดใสร่าเริงเหมือนเดิม พี่จะเข้าไปสืบที่โรงเรียนนั้นเอง ว่าใครกันแน่เป็นคนปล่อยคลิป จำไว้นะมิน พี่ไม่เคยซ้ำเติมเธอ เธอยังมีพี่นะ พี่รักเธอมิน
ได้ยังไงล่ะลิลลี่ จะปล่อยให้เธอไปคนเดียวเนี่ยนะ เธอกำลังวู่วาม แล้วก็อยู่ในอารมณ์โกรธ
แต่ไม่ว่ายังไง ฉันก็จะเข้าไปเรียนที่นั่น
ฉันรู้ ฉันแค่จะบอกว่าฉันจะตามไปด้วย หนาหนาเป็นยังไงล่ะจ๊ะ เป็นผู้โชคดีที่ถูกเขียนโต๊ะ นี่อย่าเอาแต่ก้มหน้าสิ ยายดีมมี่ แล้วก็แก๊งบูลลี่ของเขานี่นา อีกแล้วสินะ
อ้าวนักเรียน ครูเข้าแล้วนะ เลิกคุยกันได้แล้ว แล้วกลับไปนั่งที่
<laughs> คุณครูเข้าซะก่อน ถือว่ารอดตัวไปนะจ๊ะยายเฉิม
วันนี้เนี่ยห้องเรามีนักเรียนใหม่2 คนนะ เข้ามาได้เลยจ้า
นี่มันยายมินไม่ใช่เหรอ แต่ว่าอาจารย์บอกว่าเป็นนักเรียนใหม่
ยายนั่นไม่กล้ามาโรงเรียนหรอก ในเมื่อใช้คำว่านักเรียนใหม่ก็ต้องเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ยายนั่น แต่ทำไมหน้าตาเหมือนจัง
ต้องมีแน่ คนที่เป็นคนทำ แต่จะเป็นใครในชั้นเรียนนี้
ไอ้คิม ข้าได้ข่าวว่าชั้นม.4 มีนักเรียนใหม่เข้ามา เหมือนเธอจะเป็นพี่สาวฝาแฝดของมิน
ไอ้ทาย ข้าเชื่อแล้วว่าเอ็งชอบน้องมินจริงๆ ขนาดเขามีข่าวไม่ดี เอ็งก็ยังไม่แคร์
ข้าไม่สนใจหรอกเว้ย ข้าเสียใจด้วยซ้ำ ถ้าวันนั้นข้าอยู่ในงานแล้วก็
เลิกหัวเราะได้แล้ว พวกเธอน่ะ เป็นแก๊งบูลลี่ในห้อง เธอเป็นคนปล่อยคลิปของมินใช่ไหม
นี่ ลิลลี่ มินน่ะ เขาเคยเป็นเพื่อนอยู่กลุ่มเดียวกับฉันนะ
ก็ใช่ไง แล้วพอมินได้เป็นดาวโรงเรียน เธอก็อิจฉาเพื่อน
แหมแหมถ้าฉันทำจริงๆ คิดว่าคนอย่างเธอจะรอดเหรอจ๊ะ ลิลลี่
โอเค ยังไม่มีหลักฐานก็ไม่เป็นไร แต่ฉันไม่กลัวเธอหรอกนะ ฉันจะหาหลักฐานมามัดตัวเธอให้ได้
ลิลลี่เอ้ย ลองเธอพูดกับพวกแก๊งบูลลี่ไปแบบนั้น ชีวิตในโรงเรียนเนี้ยเธอไม่สงบสุขแง่
ก็ฉันโมโหนี่สมาย ยิ่งเห็นหน้าก็ยิ่งโมโห น้องครับ น้องชื่อลิลลี่ใช่ไหม พี่คัดการุณจะเรียกคิมก็ได้ เป็นประธานนักเรียน ค่ะ พี่มีอะไรเหรอคะ
ทำหน้าจริงจังแบบนี้ หรือว่าพี่จะช่วยพวกเราคะ
ใช่ พี่กับเจ้าทายเพื่อนพี่เนี่ย ก็พยายามสืบเรื่องนี้อยู่ นี่สร้อยฟ้า ดีใจด้วยนะจ๊ะ แม่หัวหน้าห้องสาว ที่เธอได้เป็นดาวโรงเรียนน่ะ
ขอบใจจ้า แต่ฉันว่าในโรงเรียนก็ยังมีคนอื่นที่เหมาะสมกว่าฉันเยอะนะ
ทำไมพี่คิมถึงคิดว่าเป็นยายสุทธิดา หรือว่าสร้อยฟ้าอะไรนั่นล่ะคะ ฉันว่าไม่น่าจะใช่ เขาเป็นคนเดียวที่ได้ผลประโยชน์ในเรื่องนี้ เรื่องที่ได้เป็นดาวโรงเรียนแทน แต่เอาเป็นว่ารอนักสืบพี่เขาสืบ account หลุมนั่นดีกว่า เจ้าของ account ที่ปล่อยคลิปหลุดออกมาน่ะ เขาสืบได้แน่ๆ
ครับน้อง เรื่อง account หลุมที่ให้พี่ไปตามสืบมา ตอนเนี้ยพี่รู้ตำแหน่งของ account นั้นแล้วนะครับ
ว่ายังไง ลิลลี่ วันนี้จะมาหาเรื่องอะไรฉันอีก
ก่อนที่จะเกิดเรื่องมี account ปริศนาส่งแชทมาหามิน ว่าที่เธอได้เป็นดาวโรงเรียน สงสัยคุณครูเขาจะสงสาร
ชักสนุกแล้วสิ นึกว่าจะเดินมาตบฉันซะอีก ลิลลี่ นี่เธอ
สร้อยฟ้า ฉันรู้หมดแล้วว่าเป็นฝีมือเธอ เธอจะสารภาพออกมาดีๆไหม
ใช่ ฉันอิจฉายายนั่น ดาวโรงเรียนมันควรจะเป็นฉัน ไม่ใช่ยายนั่น
รู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆ งั้นเธอก็ไปนั่งอิจฉาต่อในคุกแล้วกัน ต้องขอบคุณพี่ลินมากนะ ที่ตามหาคนปล่อยคลิปจนเจอ มิน ในที่สุด เธอก็ยอมพูดแล้ว พี่ดีใจ แล้วเรื่องเนี้ยก็ทำให้ฉันได้รู้ว่าสิ่งที่เห็นมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นเสมอไป แต่หลังเรียนจบก็ไม่รู้ว่าลงเอยกันแบบนี้ได้ยังไงค่ะ ดูสิคะตาหนูเนี่ยติดพี่คิมมากๆเลย พอเห็นจะไปทำงานเนี่ยร้องไห้ใหญ่ โอ้โอไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวนี้เวลาไวจะตาย พ่อไปทำงานแป๊บเดียวก็กลับมาแล้ว ไปทำงานหาเงินซื้อของกินของเล่นมาให้ลูกไง ภาคแบบสู้ชีวิต ภาคไปง่วงไปอีกเช่นเคยค่ะ สังเกตนะน้องๆสาวๆช่องเราเนี่ยจะชอบการจบแบบแต่งงานมีลูก มันคงจะดูแบบ perfect สมบูรณ์ ขอบคุณมากนะคะที่ดูคลิปนี้จนมาถึงตรงนี้เลย ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ ถ้าใช่ อย่าลืม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย